ครับพบกันอีกนะครับใน อี พี สาม การเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับ ก็จะต่อเลยจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเราให้เล่นโน้ต rest stroke นะครับ โน้ตสองสายก็คือ ที โด เร นะครับ มีฟาซอนนะครับ ที โด เร เห็นไหมฮะ อันนี้คราวที่แล้วจะเป็นลักษณะนี้ วันนี้เราจะต่อให้ครบนิดนึงนะครับผมจะเริ่มจากโครงสร้างของคอร์ด C ก่อนก็แล้วกันนะครับ เราจะได้มีการแตกกระจายโน้ตได้นะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ ต้อง ค่อยๆช้าๆก่อนนะครับ อันนี้เราจะจับรูปฟอร์มของ C ก่อนนะครับ กีตาร์คลาสสิกเนี่ยจะต่างกับกีตาร์โฟล์กทั่วๆไปกันในการเรียนรู้ก็คือถ้าเป็นกีตาร์โฟล์กเนี่ยเราก็จะสอนแล้วว่า คอร์ด C จับแบบไหน คอร์ด D จับแบบไหนนะครับ คอร์ด G minor จับแบบไหนอะไรอย่างนี้ แต่กีตาร์คลาสสิกเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนเป็นชื่อคอร์ดให้เรา เขาจะเขียนเป็นแผงโน้ต ซึ่งบางคนจะเรียกว่าโน้ตลูกชิ้นนะครับ จะเขียนโน้ตมาอย่างเดียว ซึ่งบางทีคนเรียนกีตาร์คลาสสิกยังไม่รู้เลยว่านั่นคือคอร์ดอะไรนะครับ แต่องค์ประกอบของคอร์ดมันก็สามารถพิสูจน์ได้โดยตัวกลุ่มโน้ตของคอร์ดนั้นนะครับ อันนี้ผมก็จะสอนให้จำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ทีหลังว่าวิธีการสร้างคอร์ดนั้นทำอย่างไรนะครับ คอร์ด C สมมุติจับแบบนี้คือพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้กันนะครับ เราก็เริ่มจำนะครับ เราจะใช้นิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วสอง นิ้วสามนะครับ นิ้วหนึ่งกดที่ช่องที่หนึ่ง นะครับ ช่องที่หนึ่ง เส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สามสายซอนนะครับ เราไม่ใช้ ไม่กด เราไปกด เส้นที่สี่ ช่องที่สอง นี่คือตัวมี นะครับ อันนี้เราต้องค่อยๆจำนะครับ ผมจะสอนแบบ ไม่ช้าเกินไป แต่ก็จะไม่ไม่พยายามให้เร็วเกินไป เดี๋ยวจะตามกันไม่ทันนะครับ นี่ก็คือตัวมี และเมื่อกดเส้นที่ห้า ช่องที่สาม นี่ก็คือตัวโด ซึ่งตัวโดจะเป็นคู่ออกเตปกันนะครับ นี่คือหนึ่งชุดออกเตป นี่คือโดสูง นี่คือโดต่ำนะครับ จะเป็นคู่กัน อันนี้สิ่งที่เราต้องจำก็คือ เราจับคอร์ด C ตรงนี้ให้ได้ก่อน นะครับประเดี๋ยวถึงจะไล่โน้ตนะครับ วิธีการ strum คอร์ดก็ง่ายๆนะครับ เมื่อเราจับได้แล้วเราเช็คดูทีละสาย เอานิ้วโป้งดีดลงไป ดูว่ามีเส้นใดที่เสียงไม่ออกบ้าง นะครับ ต้องออกหมด ถ้ามีบางเส้นออกเป็นลักษณะนี้ นี่ก็คือที่เขาเรียกกันว่าบอร์ดนะครับ ขยับนิ้วใหม่นะครับ แล้วลักษณะของการจับบนบน fret เนี่ย พยายามให้ใกล้ๆ fret เห็นไหมครับ ถ้าเราอยู่ไกลอะไรอย่างนี้จะใช้น้ำหนักเยอะนะครับ แล้วก็จะทำให้บอร์ดง่าย อยู่ใกล้ๆนะครับ แต่อย่าบน fret นะครับ ลักษณะของการจับในแต่ละช่องนะครับ อันนี้พอเราจำคอร์ด C ได้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มไล่ทีละโน้ตนะครับ โน้ตบนสุดคือโน้ตตัวโดใช่ไหมครับ เราก็เริ่มไล่เลยโดยการดีดสลับกันเป็นนิ้ว I นิ้ว M นิ้ว I นิ้ว M ตลอดนะครับ ผมเริ่มจากดีดสายที่ห้านะครับ โด เห็นไหมครับ หลังจากนั้นผมก็จะดีดตัวต่อไปคือตัวเร คือสายที่สี่ ยกออกไปเลย เห็นไหมครับ พอกดลงไปก็คือตัวมีที่ผมบอกเมื่อกี้ เห็นไหมครับ กดลงไปอีกทีก็เป็นตัวฟา แล้วก็ไปดีดสายสามก็คือตัวซอน เอาแค่นี้พอนะครับโดยที่นิ้วชี้เรายังคง จิกอยู่ที่เดิมเรายังไม่ใช้แต่เรารักษารูปฟอร์มไว้อยู่ถึงเราจะเล่นแค่สองนิ้วบนนะครับแต่นิ้วล่างเรายังยึดอยู่นะครับดูใหม่นะครับ นะครับแล้วก็ฝึกไล่ไปไล่กลับให้คล่องนะครับ มือขวาก็คือดีดสลับนะครับเป็น rest stroke ซึ่งเราเคยฝึกหัดไปแล้วในแบบ ในในในชุดที่หนึ่งนะครับฝึกตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับว่างๆมาก็ดีด strum คอร์ดบ้าง แล้วก็ไล่ นะครับวันนี้เอาแค่นี้พอนะครับโครงสร้างของคอร์ด C และการไล่โน้ตโดเรมีฟาซอนในชุดต่ำนะครับแล้วพบกันชุดหน้าครับขอบคุณครับ